ไอช่อนเข้ามาครับพี่น้อง จึงได้เข้ามาสิ จึงได้เข้ามาสิ เงียนแล้วครับพี่น้อง เรียบร้อย จึงได้ละหมูโกกหมูโกกมาหิมฟังนะครับพี่น้อง เพิ่นนำกินปลาหน่วย ตัวใหญ่อยู่ตัวนี้ครับพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่ง ลงไปเอาข้างล่างหมดละ โอ้ตัวใหญ่อยู่ เดี๋ยวเบิ่ง อยู่โอ้โห เดี๋ยวเบิ่งอยู่เทิงคือจังบ่ใหญ่ เดี๋ยวถ้าลูกดอกปักอยู่นี่ครับพี่น้อง เฮ้ย พี่ครับพี่น้อง เกือบโลกกันเด้อเลี้ยวแรงคือเก่าครับพี่น้องสุดยอด